สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้จะไปไหน ในรอบหลายปี ในรอบหลายเดือน ของปีนี้เนาะ ที่ยังบ่ได้นั่งรถเมล์เลยนะคะกำลังจะไปขึ้นรถเมล์ สิไป แม่น้อยยืมหนังสือเรียนขับรถมา วันนี้มันเบิดสันมันเบิดเวลานะคะ รอบหนึ่งต่อ3 เดือน อันนี้ยืมมาแล้วสองรอบนี่รอบที่สามเท่ากับ6 เดือนมื้อนี้เนาะ ก็สิเอาไปคืนแล้วก็สิยืมใหม่จั่งซี้นะคะ เพราะว่าในการยืมนี่ ครบ3 เดือนต้องเอาไปคืนก่อนแล้วยืมใหม่ แล้วก็ ต้องส่ง การยืมทุกเดือน โดยยืมผ่านทางโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตนะคะ พอดีมื้อนี้แม่น้อยเฮ็ดอัน ทอดอันปลาดุกล่า กินกับข้าว ลงในเฟซ น้องร้านไทยว่ายายหนูอยากกินว่าซั่นเออเดี๋ยวยายเอาไปให้เพราะว่าทอดสองตัวกินไปหมดแค่ ครึ่งตัว เลยเอาไปให้น้องตัวหนึ่ง ก็เลยตักข้าวเหนียวหุงให้นำหน่อยหนึ่ง กับตำแจ่วใส่กระปุกไปแล้ว พอดีแม่น้อยสั่ง แนมทางบ่แม่นสิข้ามถนน พอดีแม่น้อยสั่ง หน่วยบักกูด ไว้แพ็คหนึ่งกับ ผักขี้เหล็กสองแพ็ค ร้านนั้น เขาเอิ้นหยังห้องสมุดกับร้าน ซุปเปอร์มาร์เก็ตไทยอยู่ตรงกันข้ามกันนะคะ ก็เลยสิไปส่งหนังสือแล้วก็ยืมใหม่แล้วก็ไปแวะร้านน้องเขา เอาของที่สั่ง ส่วนแม่พินแล้ว แม่พินไม่ได้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าแม่พินปวดท้องเมนอย่างแรง เมืองแน่นพี่น้อง มันแพ้บ่แม่นธรรมดาเด้ แพ้อีหลีเด้พี่น้องเอ้ย แฮงมาถืกลมจั่งซี้แฮงแพ้ มาถ่ารถเมล์ ในรอบหลายเดือนของปีนี้ ที่บ่กล้าขึ้นรถเมล์เพราะว่าแม่พินเสียไป1,200ย้อนว่าซื้อบัตรแบบ เติมเงินนะคะ บัตรรถเมล์แบบเติมเงินเวลาเข้าไปก็ให้เขาหักออกจากบัญชีแม่นบ่ล่ะแล้วมื้อนั้นแม่พินขึ้น มันบ่ยอมหักให้ในบัญชี ส่งบิลฮอดบ้าน1,200เสียค่าปรับพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่กล้าขึ้นอีกเลย บัดนี้มื้อนี้เบิ่งสิลองเบิ่ง สิถามเขาก่อนขึ้นรถ ถ้ามันเสียได้จั่งสิเสียนะคะถ้าเสียบ่ได้กูก็บ่ไปหามันแหละ <laughs> บ่ได้แล้วเนาะ ย้านเสียเงินเนาะ1,200ห่วยซื้อเขาได้เดือนหนึ่งพุ่นเด้ เดี๋ยวรอรถเมล์ก่อนจ้า เมิดรถมีแม่น้อยนั่งอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยใกล้สิลงแล้ว ลงรถเมล์แล้ว เดินเข้าเมืองกัน บ่เดินเข้าเมืองใดข้างหน้ากันมันเมืองนะพี่ละเมอพูดไปซะ มันได้เขามาคิวบ่าย 2กว่าเนาะ รถเมล์แบบมาหน่อยสิออก ชั่วโมงละคัน แม่น้อยสิย่างไป ห้องสมุดก่อน เดี๋ยวสิย่างลัดทางเลยนี่ เงียบกริบ ในรถเมล์มีแม่น้อยผู้เดียวพี่น้อง เดี๋ยวจังสิลบมาซื้ออัน ของอยู่ร้านแขก ร้านนี้ แม่พินว่ามันมีอันนั้นแล้ว มีปลานิลน้อยแล้ว เดี๋ยวจังสิเข้ามาเบิ่งขากลับ ร้านแม่น้อยเฮ็ดงาน หัวสีขาวหั่นนะแม่น้อยยังไปย่างทางนั้นสิย่างทางนี้ขากลับจะสิย่างกลับขึ้นมาทางพุ่น สิไปทางลัด ไปห้องสมุดก่อน เอาหนังสือไปคืนแล้วยืมใหม่ ห้องสมุดอยู่ไกลบ่ บ่ไกลพี่น้อง แม่น้อยย่างอ้อม ห้างสรรพสินค้า หม่องแม่น้อยเฮ็ดงาน มาโผล่ตึกทางข้างค่ะ ตึกด้านข้างก็เป็นห้องสมุดแล้ว คันเฮาอยู่บ้าน แดดออกดีดี คันเฮามาว่าซั่นเบิ่งเพิ่น คือจังสิตกนี่ฝน ใบไม้เริ่มเหลืองแล้วพี่น้องเห็นบ่ ใบไม้เหลืองแล้วนะจ๊ะ เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เดือนนี้ก็เดือน กันยาแล้ว กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอ้าว สิสิ้นปีอีกแล้ว อันนี้ทางขึ้น จอดรถ เทิงห้าง ถึงแล้วห้องสมุด ไง ตึกนี้แหละ ย่างตรงไปเห็นธงไทยวะนะ หม่องคนย่างอยู่นั่นก็เป็นร้านไทยนะคะ ร้านไทย ใจกลาง อำเภอแม่น้อยอยู่นะคะ แม่น้อยย่างลัดมาซื่อๆ เดี๋ยวขอห้องสมุดก่อนค่ะ ห้องสมุดตรงนี้เลยเดินเข้าประตูสีเขียวเลยจ้ะ หม่องขาย บัตรรถเมล์พี่น้อง เดี๋ยวแม่น้อยไปย่างไปคืนสมุดหนังสือเลยยืมใหม่ก่อนเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยอย่างรวดเร็ว ไม่ยาก ส่งคืนแล้วก็ยืมใหม่ แล้วก็ต่อทางอินเทอร์เน็ตอีก3 เดือน เดือนละเทื่อเนาะค่ะเนาะ อ้าวร้านไทยไปแล้ว ย่างจากกัน ห้องสมุดค่ะ นี่ค่ะร้านไทย ถึงแล้ว รถเมล์เขาบ่ตรวจบัตรนะ แต่ในบัตรมีหน่อยมีเงินอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันบ่มีแบบว่าเขาซื้อแบบครั้งต่อครั้งเนาะ มันนั่นละนั่งบ่พัก ใจ ถึงแล้วถึงแล้ว มาแล้วก็หาแนวกิน เฮ็ดหมดวัติมารอบหน้าติเฮ็ดอ่ะ
ก็หวังว่าสิได้นะคะ นี่กำลังเขียนรายการไทย
เออเออพอดีฉันบอกเธอพอดี
จ้าเขียนแล้ว
มะกรูดเอาไว้ให้ยายแล้วใช่ไหม
เอาไว้แล้วค่ะไอ้ขี้เหล็กก็ไว้แล้วค่ะ
โอเค อันนี้ถุงนี่บอก
จ้า
โอเค ไหนมะกรูดไม่มี
ตู้เย็นนี่ค่ะ
ฮะ
เอามาก็ได้ยามานั่นก็ได้นะ
มันไม่มีมะกรูดนั่นในถุงนั่น
เนี่ยค่ะในตู้เย็นเนี่ยนวลแบ่งมาให้คนนี้เพราะว่ามันมีอยู่อันนึง
เออมันมีมะกรูดเธอยังไม่ได้มะกรูดใส่ให้ยาย เดี๋ยวเอามะกรูดใส่กระจบซะนะ ใช่ หอมอย่างละหอมขี้เระอ้อหอมมัน ผักคะ ผักมาสองมือติเธอ
จ้าอีตูมามือนี้ก็โหระพาได้กะเพรา
เป็นอย่างมันคือขยิกขยอกไม่ให้เฮาจังซาน มีผัก ซื้อหน่อไม้ ไปเอาน้ำมัน เอาน้ำยานาง เดี๋ยวหาอาหารก่อนพี่น้อง มาคันนี้ก็กลับคันนี้พี่น้อง เฮ็ดธุระแค่50 นาที มาคันเดิมก็กลับคันเดิมไม่ได้แวะกินกาแฟเลย ทีแรกว่าสิกินกาแฟบัดนี้เปลี่ยนใจ เพราะว่ารถมาพอดีนะ กลับไปกินกาแฟอยู่บ้านเอา 50นาทีในการช้อปปิ้งแล้วก็สองร้านร้านไทยกับร้านแขกแล้วก็ คืนหนังสือนะคะรถมาพอดีกำลังสินั่งกินกาแฟว่าสิเลี้ยวเข้าร้านกาแฟ เห็นรถมาเลยแล่นขึ้นรถโลดเพราะว่าร้านกาแฟอยู่ตรงสถานีรถเนาะ บ่แม่นสถานีรถอยู่ตรงป้ายรถเมล์ที่แม่น้อยสิขึ้นพอดี เดี๋ยวไปดูกันบนบ้านได้อะไรมาบ้างเนาะ ว่าเราจะเฝ้าโซ่อะไรเถอะ ไว้เลย ที่แห้งหนัก ฮะไก่ ได้ปลานิ่นมา4โต68โคน รอมันละลายก่อนพี่น้อง ปลานิ่น4ตัว สิทอดแล้วก็กินกับตำบักหุ่งคือสิแซ่บ Kan du ta den lämna i vad heter den, vardagsrum? Den päron som jag köpte förut. Lite hårt men gott. แต่แพลอน4หน่วย ซื้อมาอะไรเราไปใส่ตะกร้าผลไม้ในห้องไว้ ได้ต้นหอม10 บาท อันนี้13ผักชีลาว หนังสือยืมแล้วเปลี่ยนเวลาใหม่แล้ว บักเขือร้านแขก32โคนร้านไทยเมื่อกี้เบิ่งมีอยู่5หน่วย32โคนอันนี้32โคนว่ามันถุงบักใหญ่ไพ่เซ่ ได้มาเท่านี้แหละค่ะแล้วก็ได้อัน มะกรูดมะกรูดนี่เท่าไหร่ไม่รู้ไหนดูซิ มะกรูด25โคน2หน่วย ก็ได้หน่อไม้ ก็น้ำยานางมา กระปุกหนึ่ง ผักขี้เหล็ก2แพ็คเสียใส่สองฟีดไว้ก่อนค่ะ ยังทันได้แกงดอก สิกินปลาซะก่อน ได้มาซ้ำนี่แหละพี่น้อง อันนี้โอ้ยคันแม่นแบ่งขายใส่แพ็ค แบบร้านไทยก็ได้3แพ็คพุ่นแล้วเมื่อกี้เคยเบิ่งแล้วโอ้ก็ไปเบิ่งร้านแขกก่อนนะวะไม่บอกพอดีจบเจือได้ ว่าสิมาแกงใส่ อันตำบักหุ่งก็อยากกินผักขี้เหล็กก็อยากแกงเนี่ยบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปลาก็อยากทอดเอาจังไดปากน้อยๆนี่ นี่สิแกงผักขี้เหล็กก่อน ปลากระแดดเดียวซะก่อนเนาะเออเอาสันจะมันใส่ในช่องฟิตดอกตอนนี้ไปแกงมื้ออื่นเช้ามื้อนี้กินข้าวอิ่มแล้ว แกงลาวอีสานใส่ผักชีลาวแหน่ ใส่อัน ต้นหอมแหน่ผักอีตูก็สิไปเด็ดเอาอยู่หลังบ้านมาเหยาะมาแยะพอได้ใส่ อันนี้ซื้อมาว่าสิเฮ็ดอันขนมจีนน้ำพริก กับไว้ถ้ามาแกงเทโพเนี่ย คันว่าใส่มันก็ได้กินได้อยู่แต่ว่า อยากได้เนาะ อยากได้ ให้มันแสบหอมธรรมชาติ ใส่ถุงไว้ก็ยังบอกเขาช่องฟิตดอกซุ่มนี่สนะ มันเอาไว้ได้หลายมือได้อยู่ซุ่มนี่ แล้วมาเท่านี้แหละค่ะไปยืมหนังสือมาหมดไป300กว่า ร้านไทยหมด100กว่าร้านแขกหมดร้านแขกหมด200กว่าร้านไทยหมด100กว่า ได้มาเท่านี้หนังสือยืมแล้วบัดนี้ <coughs> รอบที่3แล้วนี่พี่น้อง รอบละ3 เดือน ก็เริ่มต้นวันนี้ หมด29สิ้นเดือนนี้เราก็จังส่งก็ไปยืมไม่ในอินเทอร์เน็ต ว่าสิแวะกินกาแฟรถแม่เป็นแล่นโคลดมากพอดี บ่กินหัวหามันเลยวะ ยางกำลังสิย่างเขาร้านรถเมล์ร้านมันแนมมาเห็นรถเมล์กำลังตีโค้งเอ้าเบอร์เจ้าของมาพอดีเอ้าเมื่อเอาสั่นบ่ เอาละค่ะเซ็ตซับเรียบร้อยแล้วรักใจใจใจรักนะจุ๊บจุ๊บ